บ้านทรงปั้นหยาครับสไตล์โมเดิร์นทรงผสมผสานนะครับในรูปแบบใหม่นะครับสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวครับงบประมาณในการสร้างอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ล้านเป็นงานเหมาครับของอเจริญการช่างครับก็จะเป็นสีขาวพร้อมกับสีเทาตามที่เห็นนะครับ พามาดูรอบข้างกันนะครับจะเป็นแบบนี้ครับบริเวณด้านข้างจากซ้ายไปขวาอยู่ที่ สิบสาม เมตรนะครับแล้วก็ลึกจากด้านหน้าไปถึงด้านหลัง แปดจุดห้า เมตรนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราจะสร้างบ้านหลังหลังนี้เนี่ยครับก็ควรที่จะมีพื้นที่อย่างน้อยๆเลยนะครับอย่างน้อยๆก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตรนะครับตามที่เห็นครับเป็นงานเหมาครับใช้เวลาในการสร้างอยู่ที่สี่เดือนยกสูงจากตัวพื้นอยู่ที่ประมาณเมตรกว่าๆตามที่เห็นครับสามห้องนอนสองห้องน้ำเดี๋ยวเราจะเดินไปดูข้างในกันครับผลงานของอเจริญการช่างครับเดินดูรอบๆกันก่อนนะครับหลังคานะครับก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเป็น ซี แพ็ค นะครับ ตามที่เห็น ฝั่งทางด้านนี้จะเป็นนี่ครับ เป็นแบบบ้านแบบอืมนะตามที่เห็นมีมิติเพิ่มขึ้นเข้ามาครับ ดูบริเวณด้านข้างก่อนนะครับ นี่ครับจะเป็นแบบนี้ไม่ได้รวมในเรื่องของการติดแอร์นะครับเจ้าของบ้านท่านก็จะให้ทีมช่างมาติดแอร์เพิ่มเติมเข้าไปนะครับก็จะเป็นทรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูภายในตัวบ้านนะครับเป็นสีขาว ตัดกับสีเทาเข้ม นะครับอ่าอเจริญการช่างเท่าที่ผมไปดูหลายๆหลัง ตอบโจทย์นะครับในเรื่องของความละเอียดของตัวบ้านแล้วก็การใส่ใจหลายๆอย่างสามารถเปลี่ยนแบบตรงนั้นตรงนี้ได้อันนี้เป็นบริเวณบันไดขึ้นครับขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะได้กระเบื้องลายไหนนะครับเจ้าของบ้านท่านก็ประมาณนี้ครับอ่า ขึ้นไปดูกันครับข้างบนเห็นไหมครับข้างบนก็จะเป็นตีฝ้าเรียบนะครับตีฝ้าเรียบแล้วก็เดินไฟรอบๆนะครับขอบบัวเน้นเป็นสีขาวนะครับบ้านหลังนี้จะออกเน้นเป็นสีขาวนะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูกันนะครับตรงนี้จะเป็นระเบียงนั่งเล่น นะครับขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะได้สไตล์ไหนนะครับอาจจะเปลี่ยนแบบเปลี่ยนแบบที่อยากจะได้ก็ได้นะครับข้างบนเป็นฝ้าเรียบครับตัวนี้จะเป็นหินกะ นะครับก็จะเป็นสีนี้แล้วก็พ่นสีที่เรียกว่าเป็นแบบแลกเพิ่มเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ งานละเอียดครับ ขอบบัวพื้นนี้จะเป็นออกทรงชมพูอ่อนๆนะครับ การเก็บงานเห็นไหมครับดูรายละเอียด ถ้าเราจะดูบ้านเราต้องแบบดูชิดๆดูใกล้ๆงานผนังก็จะเป็นงานสกริมครับก็เป็นการแบบ เขาเรียกว่าเป็นแบบเรียบทั้งหลังนะครับเป็นเป็นขัดมันทั้งหลังนะประมาณนั้นแหละนะครับ เข้ามาดูภายในกันครับอ่า สามห้องนี้เรียงกันเลยนะครับข้างบนครับเป็นฝ้าหลุม ฝ้าหลุมหลอดไฟก็ตามที่เห็นนะครับ จะเป็นแบบนี้เรียงกันเลยครับสาม ห้องนอนนะครับฝั่งทางนี้จะเป็น ห้องรับแขกห้องนั่งเล่นก็แล้วแต่หรือว่าเราอยากจะได้แบบไหนก็แล้วแต่เรานะครับ ตอนนี้ก็จะมีคุณพ่อท่าน ได้มาอยู่ดูแลอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ โอ้อันนี้เป็นห้องครัวนะครับเปิดฉากเข้ามาปุ๊บตรงนี้เป็นห้องครัวเลย นะครับห้องครัวตามที่เห็นครับดูหรูหราครับ เปิดไฟกันหน่อยครับนี่เป็นแบบนี้ มีเครื่อง ดูดควันด้วยครับ แมทกันเลยครับห้องครัวดูหรูหรา ตามที่เห็นครับขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะได้ลายไหนด้วยนะครับ การปูกระเบื้องก็จะเป็นแบบโทนขาวครับนี่ ไฟนี้ก็จะเป็นแบบไฟแบบทันสมัยนะ ตรงนี้จะเป็นประตูที่ ทะลุออกไปบริเวณด้านหลังนะ นี่ทะลุออกมาละ จะเป็นแบบนี้ครับดูบริเวณด้านหลังกันก่อนนะครับจะมีบันไดลงบริเวณด้านหลังนะครับ อนาคตอาจจะต้องมีการ ต่อออกมาเป็นด้านหลังเพื่อที่จะเป็นห้องซักล้างแต่ก็แล้วแต่นะครับแล้วก็จะมีการเทพื้นออกจากขอบจากตัวบ้าน อยู่ที่ประมาณเมตรยี่สิบครับ ตามที่เห็นนะครับ มองย้อนกลับมาทางด้านนี้ครับ ข้างล่างก็จะเป็นห้องเก็บของด้วยนะครับเก็บนั่นเก็บนี่นะครับสามารถที่จะเข้าเก็บของได้ นะครับเราไปดูข้างในห้องครัวกันครับจะมีห้องน้ำเดี๋ยวเราไปดูกัน ตรงนี้น่าจะเป็นห้องน้ำรวมนะครับ เดินมาดูกันครับโอ้โห ห้องน้ำ ดูดีเลยทีเดียวครับ กระจกสุขภัณฑ์ ฝั่งทางด้านนู้นจะเน้นเป็นแบบสีดำครับ บ้านที่สวยที่สุดคือบ้านที่เจ้าของพอใจที่สุดในสิ่งที่เขาอยากได้เห็นไหมครับอืม ตัวนี้จะเป็นโมเดลนะครับโมเดลที่ผมไปดูของอเจริญการช่างแล้วผมก็เอาไปใช้ทำที่บ้านผมครับเก็บสบู่เก็บยาสีฟัน เก็บแปรงสีฟันเก็บได้หลายอย่างได้เครื่องทำน้ำอุ่น นี่ครับแบ่งออกเป็นโซนเปียกและก็โซนแห้งนะครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนแห้งครับ ประตูตามที่เห็นเลยนะครับ สุขภัณฑ์อ่าตรงนี้ก็จะเป็นชั้นเก็บอาจจะเป็นน้ำยาอาจจะเป็นผงซักฟอกนะครับจะเป็นแบบนี้ ดูหรูหรานะครับ โอเคนะครับถัดจากห้องน้ำนะครับเดี๋ยว เราไปดูห้องนอนกันนะครับห้องครัวจะเป็นแบบนี้ครับห้องครัวจะอยู่ที่ประมาณ สามคูณสี่เมตรโดยประมาณครับ นี่เป็นแบบนี้นะนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างก็คือเปิดดูด้านล่างครับนี่ เห็นไหมครับปูกระเบื้องทั้งด้านล่างแล้วก็ภายใน นี่คืองานละเอียดเลยครับเห็นไหมครับ โอ้โห ปูกระเบื้องแบบใส่ใจทุกรายละเอียดครับถึงแม้ว่ามันจะอยู่ภายในไม่ได้เปิดดูแต่ช่างก็ลงรายละเอียดได้ถือว่าแบบโอเคมาก ตรงนี้เปิดเข้ามา เห็นไหมครับนี่ปูกระเบื้อง เรียบร้อยเลย เตาแก๊สแต่เป็นน่าจะเป็นแบบ วางที่วางเตาก็น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละคือหมายถึงว่าที่ใส่ถังแก๊สนะครับ โซนนี้ จะเป็นแบบนี้ ปลั๊กไฟแล้วแต่ว่าเราอยากจะได้แบบไหนก็สามารถที่จะบอกทีมช่างได้อาจจะอยู่ฝั่งด้านนี้ด้วยหรืออาจจะอยู่ฝั่งด้านนี้ด้วยนะครับ แจ้งได้นะครับโอเค เราไปดู ห้องนอนกันครับ ฝั่งทางด้านนี้ครับ ห้องนอนนี้อยู่ติดกันเลยนะ เปิดเข้าไปครับอ่าห้องนอนห้องแรก จะอยู่ที่สามคูณสามเมตรครับ ฝ้าข้างบนจะเป็นฝ้าเรียบเน้นเป็นสีครีมครับข้างบนเป็นสีครีม ตอนนี้เจ้าของบ้านติดแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ได้รวมในเรื่องของการติดแอร์นะครับบ้าน นะครับมีปลั๊กไฟให้แล้วแต่ว่าเราอยากจะได้จุดไหนก็สามารถแจ้งทีมผู้รับเหมาได้ ปลั๊กไฟอีกจุดหนึ่งนะครับ โอเค ห้องนอนห้องแรกต่อไปเราไปดู ห้องนอนห้องที่สองครับ ห้องนี้ครับประตูที่จะเหมือนกันหมดเลยนะครับ นี่ครับห้องนอนห้องที่สองก็ เท่ากันนะครับสามคูณสามเมตรนี่ครับติดแอร์เรียบร้อยเหมือนกันครับ ตามที่เห็นนะโอ้โห งานเป็นงานที่ต้องบอกว่างานละเอียดนะครับดูสีพื้นดูสีผนังนี่คือแบบ การเก็บพื้นนี่คือแบบเป๊ะมากตามที่เห็นครับ ยังไม่ได้ติดผ้าม่านนะครับ อ่ะโอเคเราไปดู ห้องนอนห้อง ที่สามกัน เปิดเข้ามาปุ๊บนี่ห้องนอนห้องที่สามจะเป็นที่เราได้เห็นบริเวณด้านหน้าเมื่อกี้ครับ ตามที่เห็นครับติดแอร์เสร็จสรรพเรียบร้อยเหมือนกันครับ เป็นห้อง กี่เหลี่ยมเนี่ย <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเหลี่ยมนะอ่าห้องนอนห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องนี้เป็นห้องกว้างเนี่ยนะนะครับก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก กี่ตารางเมตรนะถือว่าใหญ่ใหญ่กว่าสองห้องที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำก็เห็นไหมครับ ตรงนี้จะไม่มีที่กั้นนะ จะไม่ได้มีที่กั้นในการที่จะแบ่งออกเป็นโซนเปียกและก็โซนแห้งครับ ตามที่เห็นนะครับรูปแบบก็จะเหมือนกันกับห้องห้องน้ำห้องแรก สุขภัณฑ์อะไรต่างๆเห็นไหมครับตามที่เห็น พาทุกคนมาดูกันครับ หนึ่งจุดหก ล้านครับเป็นงานเหมาของทีมงานอเจริญการช่างนะครับพาทุกคนได้มาดูเขาจะรับงานในเขตภาคอีสานนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเขตกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนี่ไม่แน่ใจว่าจะรับหรือเปล่ายังไงข้อมูลการติดต่อช่างผมจะลงไว้ด้านล่างคลิปนะครับเดี๋ยวพาทุกคนได้มามาดูกันเพื่อที่จะเป็นแนวทางให้กับหลายๆคนในการที่อยากจะสร้างบ้านที่เรียกว่าเป็นแบบทรงนี้แล้วกันนะครับ เป็นแบบนี้โอเคเดี๋ยวเรา เดินไปดูภายนอกกันครับ อีกครั้งหนึ่งครับนี่ ด้านนอกบ้านก็จะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับโอเคเลยนะครับ หนึ่งจุดหก ล้านครับงานเหมาครับวัสดุอุปกรณ์รวมค่าช่างไม่ได้รวมในเรื่องของการติดแอร์นะครับการติดแอร์ก็จะ มีทีมช่างในการที่จะรับเหมานะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะติดแอร์ก็สามารถแจ้งผู้รับเหมาได้ผู้รับเหมาก็จะหาทีมที่จะติดแอร์ให้นะครับโอเคครับผมนะครับพามาดูอีกหนึ่งหลังครับงบประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านโดยอเจริญการช่างครับ